ขันในคือเก่าเด้อครับได้ให้เทียนดับเด้อ สาธุสาธุสาธุสุนันตุโพนโตเยเทวาดูลากตาฝูงหมู่เทพดาเจ้าทั้งหลายผู้หักษาภูมิสถานวัดว่าศาสนาผู้ผาและป่าไม้บ้านเมืองเฮือนซ่านบอนนี้จงเสด็จลงมาเยี่ยมซองโซลยานค่อยฟังดูฝูงขาทั้งหลายก็ว่าเจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าเสือเจ้าฝ่าเจ้าเฮือนเจ้าซ่านเจ้าสตาฝูงนี้มีตนว่าเอ่ยซื้อนะครับเอ่ยซื้อทั้งเบิดเลยครับ ว่าเจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าซ่านเจ้าเสือเจ้าผาเจ้าสัตตาทั้งหลายฝูงนี้มีอุปัตถละอันตรายภายในและภายนอกต้องไข่ได้พยาธิเจ็บป่วยไข้หนักหนาฝูงข้าทั้งหลายปรารถนาหายอุปัตถวะอันตรายมวลนี้จึงพร้อมกันตกแต่งเครื่องกิยาบูชาขออันนี้ถวยแก่เทพราเจ้าพระมหากษัตริย์เจ้าทั้งหลายดูลากตาเทพราเจ้าตนหนึ่งอยู่ทางเขาพระสุเมรุลูลาชจงเสด็จลงมาหาเอาเครื่องสักกิลาบูชาขออันนี้ทวันเทินดูลาเทพราเจ้าตนหนึ่งอยู่ทางมหาสมุทรใหญ่แม่น้ำจงเสด็จขึ้นมาหับเอาเครื่องกิยาบูชาขออันนี้ทวันเทินดูลาเทพราเจ้าตนหนึ่งอยู่ทางเมืองอินทปัตถนครจงเสด็จมาหับเอาเครื่องกิริยาบูชาขออันนี้ทวันเทินดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่เมืองลังกาจงเสด็จลงมาหับเอาเครื่องสักการะบูชาขออันนี้ตะวันเทินดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทางทิศบูรพาสักขินไม้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าซ่านฝูงนี้จงเสด็จลงมาหับเอาเครื่องกิยาบูชาขออันนี้ทวันเทินวินาศสันตุจงให้หายอุปัตถวะอันตรายแก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงนี้ทวันเทินดูลาเทพราเจ้าตนหนึ่งอยู่ทั้งทิศอาคเนสักเข็นไม้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าเสือเจ้าผาเจ้าซ่านฝูงนี้จงเสด็จลงมาหับเอาเครื่องกิริยาบูชาขออันนี้ทวันเทินวินาศสันตุจงให้หายอุปัตถวะอันตรายแก่ฝูงขาทั้งหลายทวันเทินดูลาเทพราเจ้าตนหนึ่งอยู่ทั้งทิศทักษิณสักเข็นไม้เป็นเหตุแก่ฝูงเจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าซ่านฝูงนี้จงเสด็จลงมาหับเอาเครื่องกิริยาบูชาขออันนี้ตะวันเทินวินาศสันตุจงให้หายอุปัตถวะอันตรายแก่ฝูงขาทั้งหลายตะวันเทินดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทั้งทิศหรดีสักเห็นไม้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าซ่านฝูงนี้จงเสด็จลงมาหับเอาเครื่องกิริยาบูชาขออันนี้ตะวันเทินวินาศสันตุให้หายอุปัตถวะอันตรายแก่ฝูงขาทั้งหลายตะวันเทินดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทั้งทิศพายัพจงเสด็จลงมาหับเอาเครื่องกิริยาบูชาขออันนี้ตะวันเทินวินาศสันตุจงให้หายอุปัตถวะอันตรายแก่ฝูงขาทั้งหลายตะวันเทินดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทั้งทิศอุดร สักเข็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเย้าเจ้าเฮือนเจ้าสารฝูงนี้วินาศสันตูจงให้หายอุปัทวะอันตรายแก่ฝูงขาทั้งหลายฝูงนี้ตะวันเทินดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอยู่ทั้งทิศอีสานสักเข็นมาให้เป็นเหตุแก่เจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าสารฝูงนี้วินาศสันตูจงเสด็จลงมาหาเอาเครื่องกิริยาบูชาขออันนี้ให้หายจากอุปัทวะอันตรายแก่ฝูงเจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าสารฝูงนี้ตะวันเทิน